อ้าวบัดนี้มาฟังนิทานก้อม หลวงพ่อก็มีหน่อยแล้วตกสมัยเดือนหก แต่มีหลวงพ่อก็มีหน่อยอยู่มานำกัน วัดกับวัดนี่ละมีแต่จอน้อยกับหลวงพ่อเออ
อันนี้ท่านกล่อม
นิทานก้อม
เรื่องไหนเรื่องไหนเนี่ย
เรื่องหลวงพ่อก็มีหน่อย
อ๋อ
เออ กับวัดเทือกรกก็มีวัดวัดหนึ่งเจียงกันย่ามเช้าขึ้นบิณฑบาต น้อยน้อย ย่ามเช้าจะตื่นไปตีละครั้งเด้อครับครับหลวงพ่อ เออคอยแสดงพักเอ้าไปหาจำวัดเขาก่อนเพิ่นว่า พอแต่ตกสี่ห้าบินย่ำเศร้า นิดหน่อยก็ตื่นไปตีละครั้งปิ้ง ปิ้งปิ้ง หลวงพ่อหลวงพ่อ หุ้มผ้าหุ้มผ้าบิณฑบาตเออเออน้อย ก็ย่างไปแล้วย่างไปน้ำบ้านย่างเข้าไปย่างเข้าไปเออบ้านนี้ก็อุดมสมบูรณ์มีไม่ออกมายังมานั่งถ่าใส่บาตรก็ โอ้มื้อนี้เป็นตาหมันบ่น้อยจักแล้วหลวงพ่อลองย่างไปอีกเบิ่งก่อนนะเพิ่นว่า แต่มีไม่ออกผู้หนึ่ง แต่ยังนะไม่ออกโอ้ยมื้อนี้ข้าน้อยได้บักแตงโมดอกประสิมาใส่บาตรหัว มันแล้วน้อยมันแล้วเพิ่น ไม่ออกก็ไปเคี่ยนบักแตงโมใส่พอดีเกือบโหลดเต็มบาตรจุ่มบุ่มบัดนี้โอ้ยเหลือแต่นิดหน่อยแล้ว ย่างไปหั่นก็ใส่บาตรหลวงพ่อบักแตงโมเต็มบาตรนิดหน่อยรับเบิดบ่จักขนมข้าวต้มรับเบิดแล้วว่าซั่น
เอาเรื่องหลวงพ่อเอามาได้ค่าบอกแตงโมอยู่
พอ พอไปหอดวัด ถอดบักแตงโมออกกับบ่ได้เนี่ย หลวงพ่อสิสันหยังน้อบัดมีแต่บักแตงโมจักแล้วในหลวงพ่อเอาแต่บักแตงโมหลวงพ่อก็สันแต่บักแตงโมละน้อบ่ล่ะนี่คือหลวงพ่อบักแตงโม จบนิทานก้อม
อ่ะ ฝนก็เศร้าตกแล้วไปพี่น้องเอ้ยบัดนี้เด้อ